สวัสดีผมอยู่กับ enjoy jeffy นะครับผมวันนี้เรามาพากินอยู่กันที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับผม ก็ตอนนี้นะผมอยู่เอ่อ หน้าร้านเขาบอกกันว่าก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียรของจังหวัดวิเศษเนี่ยอำเภอวิเศษเนี่ยอร่อยมากเลยนะผมแล้วก็มีทั้งอาชีพแม่กล้วยแขกเตาฟืนด้วยครับผมแบบเตาฟืนหอมๆเลยนะผมกับกล้วยแขกเตาฟืนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียรเดี๋ยวเรามาดูรสชาติแล้วก็รูปร่างหน้าตากันที่นี่กันนะผม เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วผมอันนี้ผมสั่งเป็นเมนูเด็ดของแม่จำเนียรที่นี่เลยนะผมก็คือ ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำนะผมนี่มาเป็นผมก็สั่งเป็นเส้นหมี่ขาวนะผมแบบแห้งๆนะครับนี่ครับ เส้นแห้งครับก็มีทั้งหมูแดงลูกชิ้น แล้วก็มะนาวมาให้ด้วยแบบแซ่บๆให้เราบีบเองครับนี่แล้วก็ตรงนี้เลยที่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็น คือเขามีเครื่องมาด้วยนะครับผมแบบมีแอบแอบมีพริกมาด้วยเล็กน้อยนะครับเรามาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ ขอลอง test แบบยังไม่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะผมลอง test ก่อน เต็มเต็มคำครับผมเต็มเต็มคำ ยังไม่ได้ปรุงเลยนะผมคืออร่อยลงตัวแบบต้มยำมากๆเลย คือยังยังไม่ได้ปรุงนะครับก็คือว่าอันนี้เป็นรสชาติของทางร้านเลยนะผม ที่เขาใส่เครื่องมาให้เราหมดแล้วนะคือไม่ต้องปรุงเลยเลย เรามีน้ำซุปมาให้เราด้วยถ้วยนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนน้ำซุปไปแล้ว เมื่อกี้ผมโดนน้ำซุปไปแล้วนะ โอ้โหน้ำซุปโคตรดีต้องซ้ำน้ำซุปอร่อยมาก ได้ แต่ก๋วยเตี๋ยวแห้งที่นี่ อร่อยครับ อร่อยแน่นอน แต่นี่เขามีที่นี่เขามีหลายเมนูนะ การันตีเลยความอร่อย Enjoy Cafe นะผมกับร้านนี้นะผมบอกเลย มีหลายเมนู เดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวผมมาต้องลองกันหลายเมนูแล้วนี่วันนี้มาคนเดียวเลยไม่มีทีมงานติดมาเลยครับวันนี้ หมดครับผม หมดถ้วยครับ บอกเลยว่าอร่อยลงตัว ยังไม่ได้ปรุงนะครับผม คืออร่อยแบบแซ่บๆเลยนะ ผมกล่อมน้ำซุปก็ใช้ได้แล้วผมกับก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียรนะครับผม นี่ครับหลังจากก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเรามีขนมด้วยนะผม อาชีพแม่กล้วยแขกเตาฟืนครับ นี่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดห้า
โอ้โหเจ็ดสิบห้ายังไหวยังแข็งแรงนะผม
เดินไม่ไหว
ออกมาขายได้ <laughs> ไม่ไหว
เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวแล้วนะผม นี่ สูตรกล้วยแขกเตาฟืน นี่ครับผม ของอำเภอวิเศษ จังหวัดอ่างทองนะผม กล้วยแขกเตาฟืนใครอยากโดนมาลองได้ครับนี่ครับ อันนี้กระทงเท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทแบบแน่นๆเต็มถุงนี่ครับ ถุงนี่ก็คือฝ่ามือผมได้นะ เต็มถุงนะผม นี่ครับ แน่นๆเลย นี่ครับ เราก็อยู่ที่นี่แล้วกับร้านก๋วยเตี๋ยวจำเนียรนี่ครับอำเภอวิเศษ และนี่ก็เป็นกล้วยแขกตบท้ายหลังจากที่เราได้กินก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดของที่นี่ไปแล้วนะครับ อืม เสียงกรอบชัดเจนแบบร้อนๆเลยเพราะเพิ่งทอดเสร็จแล้วใส่ถุงเมื่อกี้นี้เลยนะ อืมอร่อย ไม่อมน้ำมันด้วยนะ อืม แป้งเขากรอบอร่อยแล้วก็ตัวกล้วยก็หอมด้วย นี่ครับผมนี่ครับให้เห็นชัดๆเลยว่าเรามานะผมนี่สกรอบจริง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งที่นี่ก็ต้องลองด้วยนะผม แนะนำเลยอีกหนึ่งร้านในจังหวัดอ่างทองนะผม ของร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียร แล้วก็อาชีพแม่กล้วยแขกเตาฟืนแบบหอมๆเพราะว่าเขาใช้เตาฟืนนะนี่ครับเตาฟืนแบบจ๋าๆเลยนะของจริงหอมมาก ราคาไม่แพงด้วย เขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะผม ส่วนวันหยุดเนี่ย เขาจะหยุดทุกๆเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดตามพวกข้าราชการหรือพวกหยุดนักขัตเนี่ยเขาหยุดหมดเลยนะผมอ่าก็คือมาได้ตลอดเลยครับผมร้านนี้แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองถ้าเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับผมอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับช่อง enjoy jeffy พากินในจังหวัดอ่างทองด้วยนะผมว่าเราจะไปร้านไหนต่อ หรือใครอยากให้เราไปร้านไหนเนี่ยก็แนะนำหรือคอมเมนต์เข้ามานะผมพูดคุยกันหรือทักมาหาผมก็ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม